นี่คือค่ำคืนที่ทำให้หัวใจของแฟนมวยไทยเต้นระรัว ศึก ONE ลุมพินี 132 ได้พิสูจน์แล้วว่าการต่อสู้บนสังเวียนไม่ใช่แค่เกมกีฬาแต่เป็นศิลปะแห่งความดุดันและความมุ่งมั่นที่อยู่เหนือกว่าความคาดหมาย แต่มาดูกันว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างล่ะ หลังจาก 11 คู่ที่น่าตื่นเต้น จนทำให้ใครๆก็ตามติดตามไม่หายตาณสนามมวยเวทีลุมพินี รามอินทรา เมื่อคืนวันศุกร์ที่ 7 พฤศจิกายนที่ผ่านมาบทสรุปและภาพรวมการแข่งขันทั้งหมด จะได้เผยแพร่กันตรงนี้อย่างครบถ้วน แต่ก่อนอื่นมาดูกันที่คู่เอกที่ทำให้หลายคนต้องพูดถึงกันยาวนาน นี่คือหลักจุดที่หลายคนอาจมองข้ามไป เพราะมันไม่ใช่แค่การชนะแต่เป็นการพลิกสถานการณ์ที่ใครๆก็คิดว่าไม่น่าจะเกิดขึ้น คมเพชรศิษย์สารวัตรเสือ https://www.one.com/th/elite/comp/ มวยขวาใจสู้วัย 25 ปีจากนครราชสีมากลับมาอวดฝีมืออีกครั้ง โดยปะทะกับ อับดาลาออนดา https://www.one.com/th/elite/delek-onda/ กำปั้นฟอร์มร้อนแรงวัย 24 ปีจากเลบานอน ผู้มีสถิติชนะ 7 แพ้ 1 ในกติกามวยไทย รุ่นฟลายเวท น้ำหนัก 125135 ปอนด์ เพื่อ นาอภิสูจน์ตัวเองในเวทีนี้ ในสองยกแรกทั้งคู่แลกเปลี่ยนหมัดและเท้าอย่างไม่ยอมใครสร้างความตึงเครียด ให้ผู้ชมสุดขีด จนมาถึงช่วงต้นของยกที่ 3 ซึ่งกลายเป็นจุดหมุนเวียนสำคัญ อับดาลาส่งหมัดซ้ายแบบกดดัน จนคมเพชรล้มลงเสียนับแม้ว่าจะลุกขึ้นมาสู้ต่อด้วยความแข็งแกร่ง แต่หมัดฮุกซ้ายที่ตามมาอีกทีก็ทำให้คมเพชรหมดแรงนอนราบกับพื้นเวทีอับดาลาจึงคว้าชัยชนะด้วยการน็อกในยก 3 รับโบนัสพิเศษ 350,000 บาท เป็นก้อนที่ 4 พร้อมกับเซ็นสัญญากับ ONE เป็นนักกีฬาคนที่ 34 จากเวที ONE ลุมพินีหากเปรียบเทียบก็เหมือนกับน้องชายของเขา รามาดานออนดา https www.one.com/th/list/ramadan-onda/ ที่ได้ก้าวสู่ระดับโลกไปแล้ว นี่คือการพิสูจน์ว่าความพยายามและทักษะสามารถนำพาไปสู่ความสำเร็จได้เสมอ และสำหรับมือใหม่ ที่ยังไม่คุ้นเคยกับมวยไทย การน็อกแบบนี้เกิดขึ้นได้เมื่อนักสู้ใช้แรงกระแทกที่แม่นยำจนอีกฝ่ายไม่สามารถสู้ต่อได้เช่นเดียวกับในบางแมตช์ที่เราเห็นหมัดเดียวเปลี่ยนเกม ส่วนคู่รองก็ไม่น้อยหน้า เวโร https://www.one.com/th/elite/vero-nika/ ซูเปอร์สตาร์สาววัย 29 ปีจากเมียนมาผู้มีฟอร์มแข็งแกร่งต่อเนื่องได้ขึ้นสังเวียนเพื่อทดสอบความสามารถของตัวเองกับลีมิงรุย https://www.one.com/th/elite/li-mingrui/ จอมบูใจเด็ดวัย 27 ปีจากจีน ที่มาเปิดตัวด้วยความมุ่งมั่นเต็มเปี่ยม ในกติกามวยไทย รุ่นอะตอมเวท น้ำหนัก 105115 ปอนด์เพื่อพิสูจน์ตัวเองในโลกแห่งการต่อสู้ ทันทีที่ระฆังยกแรกดังขึ้นทั้งคู่ก็เปิดฉากด้วยการโจมตีเต็มกำลังเวโรได้โอกาสจิ้มหมัดตรงจนเรียกนับก่อนแต่ลีหมิงรุยไม่ยอมแพ้ส่งหมัดซ้ายกลับเข้าปลายคางจนเรียกนับคืนได้อย่างรวดเร็วใน2ยกที่เหลือทั้งคู่แลกเปลี่ยนกันอย่างต่อเนื่องโดยไม่หยุดยั้งแต่เวโรเป็นฝ่ายที่ส่งอาวุธเข้าเป้าอย่างแม่นยำกว่าเมื่อครบ3ยก กรรมการตัดสินให้เวโรชนะคะแนนแบบไม่เอกฉันท์เสียง2-1และนี่คือชัยชนะไฟท์ที่2ติดต่อกันตามที่เธอตั้งเป้าไว้สำหรับมือใหม่การตัดสินแบบไม่เอกฉันท์เกิดขึ้นเมื่อกรรมการ2คนเห็นด้วยกับฝ่าย หนึ่งแต่คนหนึ่งเห็นอีกฝ่ายซึ่งอาจทำให้บางคนสงสัยว่าใครเป็นผู้ชนะจริงๆหรือไม่ และนี่คือจุดที่หลายคนอาจโต้เถียงกันเพราะบางครั้งคะแนนอาจไม่สะท้อนถึงความรู้นึกของผู้ชม มาดูคู่เอกภาคอินเตอร์กันบ้างขุนพลน้อยสสมหมาย https://www.onef.com/th/alice/คัมพน้อย-so-สมัย/ จอมบุขาลุยวัย 32 ปีจากนครศรีธรรมราชผู้กำลังร้อนแรงด้วยชัยชนะ 5 ไฟต์ติดต่อกันได้เผชิญหน้ากับทานสิน https://www.onef.com/th/alice/n-sin/ นักสู้ร่างกายแข็งแกร่งวัย 20 ปีจากเมียนมาที่ต้องการกู้ศรัทธาให้มหาชนด้วยชัยชนะในกติกามวยไทยรุ่นฟลายเวท ในยกแรกขุนพลน้อยเลือกสู้อย่างระมัดระวังให้ทานสินได้โอกาสเดินหน้าโจมตีต่อเนื่อง แต่เมื่อเข้าสู่ยก2ขุนพลน้อยเพิ่มจังหวะด้วยการเตะแข้งอย่างไม่หยุดยั้งจนทานสินแสดงอาการเหนื่อยล้าช่วงท้ายขุนพลน้อยใช้ความเชี่ยวชาญควบคุมเกมได้อย่างสมบูรณ์ทำให้ทานสินทำอะไรไม่คล่องเมื่อครบ3ยกกรรมการตัดสินให้ขุนพลน้อยชนะคะแนนเอกฉันท์และนี่คือสถิติชนะติดต่อกันเป็น6ไฟต์แล้ว แต่ที่น่าสนใจคือบางคนอาจมองว่าการสู้แบบระมัดระวังในยกแรกเป็นกลยุทธ์ที่ฉลาดแต่บางคนก็อาจโต้แย้งว่ามันทำให้แมตช์ดูน่าเบื่อในช่วงแรก ใครคิดเหมือนเราไหม และนี่คือส่วนที่หลายคนมองข้ามตลอดค่ำคืนนั้นมีนักกีฬา5คนที่ปิดเกมได้อย่างเฉียบขาดจนได้รับโบนัสพิเศษจากบิ๊กบอสชาตรีศิษย์ยอดธงโดยแต่ละคนได้รับเงิน 350,000 บาทไม่รวมค่าตัวทำให้รวมเป็น 1,750,000 บาท 1,750,000 บาทถือเป็นรางวัลสำหรับการแสดงที่ยอดเยี่ยมได้แก่โนริการิว https://www.onef.com/th/alice/norika-riu/ โอทิสแว็กฮอน https://www.onef.com/th/alice/otis-wackhorn/ เพชรสวนหลวงรถยก https://www.onef.com/th/alice/ เพชร-สวนหลวงกระดีออก/ ยอดอุดร BS มวยไทย https://www.onef.com/th/alice/yududen-bs- มวยไทย/ และอับดาลาออนดานี่อาจเป็นการส่งเสริมให้นักสู้พยายามปิดเกมเร็วเพื่อเพิ่มโอกาสรับรางวัลแต่บางคนอาจเห็นว่าเป็นการสนับสนุนให้ต่อสู้อย่างเสี่ยงอันตรายมากเกินไปคุณคิดอย่างไรกับระบบโบนัสนี้ล่ะ ต่อไปนี้คือสรุปผลการแข่งขันทุกคู่ของ ONE ลุมพินี 132 อย่างละเอียด คู่เอก อับดาลาออนดาชนะน็อกคมเพชรศิษย์สารวัตรเสือในเวลา 0:25 นาทีของยก 3 มวยไทยรุ่นฟลายเวท 125135 ปอ คู่รอง เวโรชนะคะแนนไม่เอกฉันท์ลีมิงรุย มวยไทยรุ่นอะตอมเวท 105115 ปอ ขุนพลเอกเมืองนนท์ชนะคะแนนเอกฉันท์เพชรนาเคียนสอนาเคียน มวยไทยรุ่นฟลายเวท 125135 ปอ ยอดอุดร BS มวยไทย ชนะ TKO เพชรเกรียงไกรจิตเมืองนนท์ในเวลา 2:52 นาทีของยก 2 มวยไทย รุ่นอะตอมเวท 105115 ปอ เพชรสวนหลวงรถยกชนะน็อกฟาลิขิตนายกจอยปราจีน ในเวลา 2:30 นาทีของยก 2 มวยไทย รุ่นอะตอมเวท 105115 ปอ ขุนพลน้อยสอสมหมายชนะคะแนนเอกฉันท์ทานซิน มวยไทยรุ่นฟลายเวท 125135 ปอ โอทิสแว็กฮอนชนะ TKO ราโดโปปาในเวลา 1:13 นาทีของยกแรก มวยไทยรุ่นเฟเธอร์เวท 145155 ปอ ซอนออูชนะคะแนนเอกฉันท์ไม้สางเงินสอยิ่งเจริญการช่าง มวยไทยรุ่นสตรอเวท 115125 ปอ วาลิสนุซี่และจูราอิอิชิอิไม่มีผลการแข่งขัน มวยไทยรุ่นสตรอเวท 115125 ปอ โอลิเวอร์อักเซลซอนชนะซับมิชชั่นเจียนคาร์ลอสเปเรราในเวลา 1:34 นาทีของยกแรก MMA รุ่นไลท์เวท 155170 ปอ โนริการิวชนะซับมิชชั่นอเดเลนีเบลในเวลา 2:09 นาทีของยกแรก MMA รุ่นสตรอเวท 115125 ปอ เพื่อให้มือใหม่เข้าใจง่ายขึ้นมาอธิบายความหมายของผลการตัดสินต่างๆกันเถิด ซึ่งเป็นส่วนสำคัญที่บางคนอาจสับสน ชนะเอกฉันท์ Unanimous Decision หมายถึงกรรมการทั้ง3คนเห็นพ้องต้องกันว่าฝ่ายหนึ่ง ชนะอีกฝ่ายแพ้นี่เป็นการตัดสินที่ชัดเจนที่สุด เพราะทุกคนเห็นตรงกันเช่นถ้านักสู้คนหนึ่งครอบงำแมตช์ตั้งแต่ต้นจนจบ ชนะไม่เอกฉันท์ Split Decision หมายถึงกรรมการ2คนให้ฝ่ายหนึ่ง ชนะแต่คนหนึ่ง ให้อีกฝ่ายชนะ ซึ่งอาจเกิดจากมุมมองที่แตกต่างกันในแต่ละยก ชนะเสียงข้างมาก Majority Decision หมายถึงกรรมการ2คนให้ฝ่ายหนึ่ง ชนะแต่คนหนึ่ง ให้เสมอหากกรรมการทั้ง3ให้เสมอกันหรือ1ให้ชนะและ2ให้เสมอ กรรมการที่ให้เสมอจะต้องเลือกผู้ชนะ ซึ่งจะนำไปสู่ชนะเอกฉันท์หรือไม่เอกฉันท์ต่อไปนี่คือจุดที่อาจก่อให้เกิดความขัดแย้งเพราะบางครั้งคะแนนเสมออาจไม่สะท้อนถึงการต่อสู้ที่ดุเดือดจริงๆ และหลายคนมักถกเถียงกันในโลกออนไลน์เกี่ยวกับเรื่องนี้คุณเห็นด้วยหรือไม่ว่าต้องการระบบที่โปร่งใสมากกว่านี้ล่ะ สุดท้ายนี้มาดูกันที่อนาคต สัปดาห์หน้าจะมีศึก ONE ลุมพินี 133 ในวันศุกร์ที่ 14 พฤศจิกายนนี้ที่จะนำเสนอการต่อสู้ที่ไม่มีใครหยุดได้ คู่เอกคือ ป้อมเพชร PK แสนชัย https://www.onef.com/th/elis/pongpit-pantongkim/ นักสู้ใจเด็ดวัย 27 ปีจากบุรีรัมย์ที่จะท้าทาย เกรเกอร์ทอม https://www.onef.com/th/elis/gregor-tom/ กำปั้นขาลุยวัย 25 ปีจากสกอตแลนด์ ในกติกามวยไทย รุ่นฟลายเวท 125135 ปอ ส่วนคู่เอกภาคอินเตอร์ ชาติพยัคฆ์ศักดิ์สตูล https://www.onef.com/th/elis/ชาเทอาขีเซกแซ หุ่นจอมบุสนุกวัย 27 ปีจากสตูลจะล่าสกอร์เพื่อกู้ความมั่นใจปะทะกับ ซามันดาคาซานอฟ มวยหนุ่มวัย 19 ปีจากอุซเบกิสถานที่ต้องการสร้างชื่อในกติกามวยไทย รุ่นสตรอเวท 115125 ปอ แฟนๆ ชาวไทยสามารถจองตั๋วชมในสนามได้ผ่านไทย ทิกเก็ตเมเจอร์ https://www.thaiticketmajor.com/sport/one-lumpinee-2025.html โดยเริ่มคู่แรกเวลา 19:30 น.และถ่ายทอดสดทางช่อง 7 HD ตั้งแต่ 20:30 น.